สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ ANNIEFORD จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้แอนพา Ford Everest นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น Titanium Plus Bi-Turbo ขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time นั่นเอง เป็นสี Deep Crystal Blue นะคะ เป็นสีขายดีในปี 2021 เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,809,000 บาทนะคะ เป็นสีพิเศษ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง 213 แรงม้าเลย และให้แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตรด้วยนะคะ ยังไม่พอเขายังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ รวมถึงมีระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ย คันนี้เป็นแคมเปญพิเศษเลย แคมเปญ 0% นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้แคมเปญ 0%เนี่ยแอนแต่งให้ได้แบบนี้เลย จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะ แอนได้ติดตั้งเป็นกระจังหน้ามัสแตงนะคะ ม้าตัวนี้จะเป็นสีโครเมียม พร้อมมีไฟ LED รอบตัวม้าเลยนะคะสำหรับตัวม้าเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้ และก็ยังสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการไฟรอบตัวม้าหรือเปล่าเนาะ ส่วนกระจังหน้าด้านบนเนี่ยได้ติดตั้งเป็นไฟ LED 3 จุดแบบนี้เลย เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ 2 จุดนี้จะแยกกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2021 จะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้มาให้บนตัวฝากระโปรงหน้าอยู่แล้วเนาะ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ยังปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วย พร้อมไฟวิ่งกลางวันนะคะ แบบสปอร์ตแบบนี้เลย มาจากโรงงานเลยนะคะ รุ่นนี้จะมีครอบไฟหน้าแบบนี้เป็นสีดำด้านแอนติดเพิ่มให้นะ ชุดด้านหน้านะคะแอนติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ แบบนี้เลย เป็นวิกเตอร์แท้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาทั้งหมด 6 จุดเลย รวมถึงมีระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างเนาะจะเป็นคิ้วล้อ 3 นิ้วแบบเรียบนะคะ จะมาพร้อมกับชุดวิกเตอร์เลย ถ้าลูกค้าที่ติดตั้งชุดวิกเตอร์นะคะ จะไม่สามารถติดตั้งโป่งล้อที่มีขนาดนูนขึ้นมากว่านี้ได้นะคะ เพราะว่าจะไม่รับกับเจ้าตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ด้านหน้านั่นเอง ส่วนล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลย ก็จะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 50 R20 นะคะสำหรับช่วงล่างด้านหน้าของเจ้าตัว Everest เนี่ยจะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นนะคะ พร้อมคอยสปริงแล้วก็มีเหล็กกันโคลงด้วย ส่วนด้านหลังจะเป็นหวัดลิงก์พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัว Bi-Turbo เขาจะมีสัญลักษณ์พิเศษเลยก็คือเป็นคำว่า Bi-Turbo อยู่ตรงแก้มข้างนั่นเอง กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่นะคะแอนได้ครอบเป็นสีดำด้านให้ กระจกมองข้างจะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้ว แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง รวมถึงมีไฟส่องด้านใต้ แล้วก็ยังมี lane keeping ให้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยแอนได้ติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของ คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ wrap ในส่วนของหลังคา คันนี้แอน wrap ให้ครึ่งคัน หลังคาจะ wrap เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อทำให้หลังคาดูโดดเด่น แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น ส่วนด้านท้ายเนี่ยพอ wrap หลังคาแล้วที่ขาดไม่ได้เลยแอนติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของครีบฉลามด้วยนะคะ ส่วนมือเปิดกับเบ้ารองมือแอนก็ติดตั้งให้เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ภายในสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะของตัว Everest นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางแบบนี้เลยนะ แอนติดตั้งให้เป็นพรม ด้านล่างจะเป็นพรม 5D นะคะ คันนี้จะเป็นสีดำเดินด้ายน้ำเงิน แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีscuff plate คำว่า Everest แบบมีไฟมาจากโรงงานแล้วนะคะ ไฟหน้ารุ่นนี้สามารถตั้ง ระดับได้ด้วย อย่างเช่น สมมติว่าลูกค้ามีการบรรทุกนะคะ สามารถตั้งระดับความสูงของไฟหน้าได้กรณีที่รถเราหน้าเชิดนะคะ ไฟหน้าก็จะลอยนั่นเอง แล้วก็สามารถลดแสงหรือเพิ่มแสงจากตัวหน้าปัดได้นะคะ แบบนี้เลยเวลากลางคืน ถ้าเรารู้สึกว่าขับขี่แล้วแสงแยงตารวมถึง ไฟตัดหมอกด้านหน้ากับไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ ก็มีสวิตช์เปิดปิดให้แบบนี้เลยแยกกันนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน่วงตามความเร็วรถ สั่งการได้แม่นยำในทุกช่วงการขับขี่เลยนะคะ รวมถึงมีmultifunction ในการใช้ควบคุมเครื่องเสียงด้วย แล้วก็มี Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าที่เราสามารถตั้งค่าได้ 4 ระดับด้วยนะคะ ภายในนะคะจะมีหน้าจอขนาด 8 นิ้วเป็น Sync 3 สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยเนาะและยังไม่พอเขายังมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ เพียงแค่ลูกค้าต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือไว้นะคะ แอร์แบ็กแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน ระบบจะโทรฉุกเฉินไปที่ 1669 ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของแอร์คันนี้จะเป็นระบบแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระแล้วนะสำหรับระบบเกียร์คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดนะคะ ก็ยังมีpanoramic moonroof มาให้ด้วยนะ รวมถึงมีช่องเสียบ USB หลังกระจกมองหลังให้ด้วย กรณีที่ต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มนะคะ เราไม่ต้องเดินสายแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวแอนพาเดินชมรอบๆคัน ด้านข้างแอนติดเป็นสติกเกอร์ unique คำว่า Everest แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบมากๆเลย สามารถบอกได้อยากได้แบบไหนนะคะ หรือว่าสามารถติดเป็นชื่อตัวเองก็ได้นะ ด้านท้ายนะคะได้ติดครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านให้นะคะสำหรับไฟท้ายเอเวอเรสต์จะเป็นไฟ LED มาอยู่แล้วนะ ค่าท้ายเอเวอเรสต์แบบมีไฟนะคะเวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกแสงจะเป็นสีแดงเวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังแสงจะเป็นสีขาวอันนี้แอนไม่ได้ติดตั้งให้ ติดตลอดเวลานะคะ ส่วนด้านหลังนะคะอันนี้จะเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเอง จะมาพร้อมกับท่อคู่ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะด้านหลังอันก็ติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของ ไฟตัดหมอกหลัง จะเป็น LED แบบนี้เลยนะคะก็จะทำให้สวยงามแล้วก็ดูโดดเด่นมากขึ้นเพิ่มมิติทางด้านท้ายให้มากขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยฝาท้ายจะเป็นระบบเตะเปิดแบบ hands-free แล้วนะเดี๋ยวแอนจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะคะเพียงแค่ลูกค้าสอดเท้าเข้าไปแบบนี้ แล้วดึงออกมาค่ะ ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัติใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะแยกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่ถามว่าเวลาติดตั้งอุปกรณ์ให้แล้ว ของเดิมได้คืนไหมแอนคืนให้ทุกชิ้นนะคะ แบบนี้เลย นะคะ ด้านนี้ก็เพิ่มในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันเอเวอเรสต์นะคะจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยชุดแต่งเอเวอเรสต์อันมีลงรีวิวไปเยอะมากแต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการแคมเปญ 0% ตอนนี้แอนแต่งให้ได้แบบนี้เลยนะคะก่อนหน้านี้แอนมีลงแคมเปญ 0% ไปแล้ว1คันแต่ว่าชุดแต่งจะไม่เหมือนกันนะคันนี้ก็แคมเปญ 0% ได้เหมือนกันนะคะ อันก็มีชุดแต่งจัดเต็มนะคะมีหลายแคมเปญมากๆเลยลูกค้าอยากได้โปรประมาณไหนเนี่ยสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยแอนยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านนะคะแล้วก็ทักมาได้ตลอดวันนี้แอนฝากลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Ford by Annie ไว้ให้แอนนิดนึงนะถ้ามีคันอื่นแต่งเพิ่มเติมมันจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย